เราลองไปทริปใกล้ๆกับเพื่อนที่ซานฟรานในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราลองดูซีรีส์ที่ไม่คิดจะดู เราลองตื่นเช้าและออกไปวิ่งแบบไม่กดดันตัวเอง เราลองกินของหวานๆบ้างเพื่อเป็นรางวัล เราง่วงตอนกลางวันก็ปล่อยตัวเองงีบ กลับกลายเป็นว่าเราหัวเราะเยอะที่สุดในรอบ 5 เดือน ตอนได้เมาแล้วก็เที่ยวแบบหลงๆกับเพื่อน เรายิ้มแล้วก็มีความสุขกับฉากฮาๆในซีรีส์ และก็รอคอยที่จะดูทุกอาทิตย์ เรามีความสุขกับการกินและออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วย เราต่างหากที่ขังตัวเองอยู่ เราพยายามหลีกเลี่ยงการตามใจตัวเอง เพราะคิดว่าไร้สาระ เรามัวแต่คิดว่าต้องทำทุกอย่างให้ productive จริงๆการหา balance นั้นง่ายมากๆ แต่ก็ยากในเวลาเดียวกัน บางทีชีวิตก็มีทางเลือกให้เราไม่มากหรอก แต่เราว่าเราเลือกที่จะมีความสุขได้นะ ชีวิตคนเรามันสั้น อย่ามัวใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีความสุข เราว่าลองมองหาความสุขเล็กๆในแต่ละวัน มันอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่ เราว่าเราหามันเจอแล้วล่ะ ในเมื่อเราเป็นคนที่ปลูกอะไรก็ตายนะคะ ดอกไม้ปลอมเป็นอะไรที่เหมาะกับเราที่สุดแล้วนะคะ ปลอมเหมือนกัน
มึงเราจะไม่มีผัวเพราะเราอยู่ด้วยกันนะ
อืม